เจ้าพ่อ
เดี๋ยวไปเก็บตรงรถเรามาให้นะครับ
เราไปกินโจ๊ก
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้ว ขออนุญาตพาน้องกินข้าวนะฮะ
ฝากน้องนะคะ
ต้องอยู่ด้วยเหรอ
เงาพายกำลังมาเลย
วันนี้มาเอาก็ได้ให้ไปเขียน
เงาพายตอนจบเป็นไง
ตอนจบเป็นไงคะ เงาพาย
รอดูดีกว่า
อะไร โอ้ยวันนั้นสงสารจะโดนบีบสักคอ
เออใช่ ดูเหมือนกันเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
น้องบอสมีคนให้มา คิดว่าพี่ฝนให้แล้วกัน
อุ้ยเวอร์แล้ว
ว่า อะไรรอนกับพี่เอ็กซ์ ที่ขึ้นยุคคนใหม่ เจอกันตอนเช้าบอสครับผม
ป๊อปจริงเหรอเมื่อกี้พี่ป๊อปเขาเต้นโซมากลางถนนเนี่ย
ก็เห็นแล้ว
เห็นที่ไหนจริงป่ะ
ทีวีนะ
จริงเหรอเขาออกทีวีเหรอ
ล้อเล่น
เดี๋ยวนี้ล้อเล่นเป็นนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้
เรามา
จะไม่ได้ว่าไม่เอามา จริงเหรอ หาเจอเพิ่งหาเจอเหรอลูก อะไรนะ
ขึ้นไปแล้วลง
ลงเลยนะ
ไปคนเดียวเลยเหรอ
ไปคนเดียวเหรอ
ไม่รู้
ไปด้วยกันครับแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังลงที่กำลังลงมา
จะรีบขึ้นไปทำไมอ่ะ ง่วงไหม
หลบต่อ
ง่วงป่ะง่วงเหรอ
ไม่เชื่อหรอ
กลับบ้านกันดีๆนะครับ
ก็ไปด้วยกันแหละ
อ๋อขึ้นเครื่องเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
คนขับรถตู้หรือเปล่า
พวกพี่ยายขับรถกลับเอง
กลับดีๆครับนอนก่อนก็ได้ค่อยกลับ
ก็จะไปสัก9 โมง
เดี๋ยวง่วง
เออไปนอนต่อไป เดี๋ยวสนุกมาก
ถอดแว่นไม่ได้แค่นั้น
ดีแล้ว
บ๊ายบายครับ
หายเมายังบอส หายเมายัง
นี่
นี่แฟนคลับอุดรเลย
เจอที่ร้าน
เจอตลอดค่ะ เดี๋ยวพี่ตามไปอยู่ที่ร้านนั้นเขาก็ชอบเจอชอบ
ที่อุดรนี่ชาวซุ่มชอบบอสเยอะมาก
ใช่
เมื่อวานลูกไปแจกที่การใหญ่ ร้องเพลงอะไรบอกด้วยน้องจะได้ทราบ
ยังไม่มี
ไม่ได้ไม่เป็น
อ๋อ
แลกกับใบเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะขอแลกกับใบเมื่อกี้ได้ไหมใบนี้น่าจะสว่าง
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ใบเมื่อกี้มันน่าจะมืด
อ๋อ
ไปแล้วใช่ไหม โอ๊ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาไปเถอะเอาไป
อ๋อนี่
จำไม่ได้ บอสบอส บอส พูดกับชาวอุดรหน่อย
อะไรนะ
พูดกับชาวอุดรหน่อยนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันกลับแล้ว เมื่อวานก็ มีไปเล่นคอนเสิร์ตมาก็ขอบคุณพี่ๆชาวอุดรแล้วก็พี่ๆที่ตามมาจากกรุงเทพมากครับผมที่มาเชียร์กัน เมื่อวานก็สนุกมากเลย ถ้ามีโอกาสเจอกันใหม่ครับ
อ่า <laughs>
เป็นข้างหน้าหรือข้างหลัง
น้องอย่าเล่น บอกน้องด้วย เล่นเกมกับพี่บอสพี่บอสจะเป็ด มาเล่นแค่ถ่ายรูปกับพี่บอสยังครับเดี๋ยวนะลูก
ถ่ายรูปกับพี่บอสแล้ว
Morning ครับ
เป็นโย นี่นะ ตั้งกล้อง อยากไปเรียนกับพี่บอสถ่ายรูป ถ่ายรูปกับน้องหน่อย ถ่ายรูปกับน้องครับ
อ้าวมาละ ครับ
ทำไมแต่ละคนดูนิ่งนอนใจมาก
บายเจอกันเจอกัน เกือบไม่ทันเหรอ
ดีนะแค่เกือบไม่ทัน
กลับพร้อมน้องเลยใช่ไหมคะ ไม่อ๋อขับรถกลับ
โอ้มาละ ติดไปในกล้องกันไป
มันให้หน่อยกันตลอด
สั้นค่ะ เฮ้ย เอ๋มาถ่ายสักไปเลย
ครับ
เราถ่ายได้แล้วลูกลูก
บอสอยู่อุดรเนี่ย
เดินเข้าไปเลยลูก
เสร็จแล้วเหรอ
เกือบไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
แม่น่ารักเนาะตามมาถึงที่เลยคุณยายกรี๊ดมากเลยนะ
ครับผม
คุณยายฝากบอกคิดถึงน้องเกดด้วยนะบอกคุณยายน้องเอิญน้องเอ๋ยนะคะ
ได้ครับผม
วันหลังจะตามไปดูคอนเสิร์ตนะคะ
ครับผม มีคนเดียวไปหาพ่อ
เอ๋อะไรล่ะนี่เอากล้องไปด้วยนะ
ขายของขายของ
เดี๋ยว31 กรกฎาคม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะลูกโชคดีนะเอ๊ะทำไงเลยลูก
เจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับเจอกันนะครับ
คุณยายฝากมาให้กำลังใจนะ
ฝากขอบคุณนะครับ
ครับ เราไม่ตามเหรอ เอาเราไม่ตามเหรอ เราตามเลย
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ไปด้วยกันเหรอบ๊ายบายก็ยัง
เออไปด้วยกันเปล่าวะ มันเป็นห้องรำพิเศษเหรอ หรือว่าเป็น ไม่มีอยู่ อ่ะ
มันอีกเกือบชั่วโมงนะ
ข้างในมันมีปัญหา
ทำไมไม่ไปด้วยกันนะ อ๋อ มาอย่างเหรอ อิ่มยัง
อิ่มมากครับ รักออกมา
สุดทะลักออกมาด้วย
ไป